เรามาเที่ยวป่าหน้าฝนกันครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับแฉะมากเมื่อคืนนี้ฝนถล่มอย่างหนักเลยทั้งคืนนะครับ ก็เลยมีทริคหลายๆอย่างที่จะแนะนำสำหรับคนเที่ยวหน้าฝนนี้นะครับ อย่างแรกเลย อันนี้อุปกรณ์ที่ทดสอบแล้ว ผ่านแน่นอน ก็คือเปล Hennessy Hammock นะครับเมื่อคืนนี้เราโดนฝนถล่มหนักมาก แต่ว่านอนสบายเลยครับ ไม่มีรั่วไม่ได้หยดเดียว อันที่สองนะครับ ก็คือ เครื่องกรองน้ำนะครับ หน้าฝนเนี่ยถึงแม้จะมีน้ำเยอะ แต่ว่าลำธารทั้งหลายจะขุ่น มีตะกอนนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยเราไปตักน้ำมา ก็จะมีเศษตะกอนเยอะมากมายไปหมดนะครับ น้ำขุ่นเลย เราก็ต้องอาศัยเครื่องกรองน้ำครับ เป็นของจำเป็นเลยทั้งหน้าแล้งหรือหน้าฝน นะครับ อีกอย่างก็คือผ้าเช็ดตัวครับ ผ้าเช็ดตัวพวกไมโครไฟเบอร์ต่างๆ มาหน้าฝนเนี่ย ยังไงก็เปียกนะครับ แล้วก็ไม่มีโอกาสตากให้แห้งเลย ผ้าเช็ดตัวผ้าขาวม้าอื่นเนี่ยมันจะไม่แห้งเลย ผ้าเช็ดตัวไมโครไฟเบอร์เนี่ยเมื่อคืนผมตากฝนอยู่ข้างนอกทั้งคืนเพราะเราไม่มีที่ตาก แต่วิธีสมมติเราจะเช็ดตัวนะครับ แค่บิดน้ำออก เนี่ยครับ แค่นี้มันก็สามารถจะซับน้ำได้เหมือนเดิมแล้ว นะครับ สามารถจะเช็ดตัวได้ด้วยคุณสมบัติการซับน้ำของมัน แล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือ ถึงแม้จะเปียกชื้นอยู่มันจะไม่เหม็นครับ มันไม่มีอาหารให้แบคทีเรียมาก่อตัวในนี้ อีกอย่างนะครับก็คือเรื่องของเป้ หลายๆคนบอกว่าหน้าฝนต้องใช้ rain cover rain cover จะใช้ได้ประโยชน์ก็ตอนเดิน แต่ก็ไม่กัน 100% นะครับ เพราะว่าน้ำก็จะเข้าด้านหลังอยู่ดี แล้วพอมาถึงแคมป์เนี่ย หลายๆครั้งเป้เราจะโดนน้ำจะเปียกนะครับ ของข้างในก็จะเปียก เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ ผมจะแพ็คของทุกอย่างใส่ถุงกันน้ำ นะครับถุงกันน้ำบางๆพวกนี้ เราเรียกว่า sack นะครับ มันไม่ใช่ dry bag ที่หนาๆ dry sack เนี่ย เบาแล้วก็บางมาก เราจะใส่ของทุกอย่างที่ต้องการให้แห้งกันเปียกเนี่ยตรงใน dry sack เราก็ใส่ในเป้อีกทีหนึ่ง ดีกว่าใช้ rain cover ครับ ถ้านึกอะไรไม่ออกไม่มี dry sack ถุงดำครับใช้ได้ไว้ใจได้ครับ อุปกรณ์สำคัญอีกอย่างนะครับสำหรับเที่ยวหน้าฝนก็คือเตาครับ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยเราไม่มีทางจะก่อไฟได้เลยฟืนมันจะเปียกก่อได้ก็ยากนะครับทำกับข้าวยากมากแต่หิวซะก่อน เตาน้ำมันดีๆสักตัวหนึ่งครับ ไว้ใจได้ที่เราจะทำกับข้าวต้มน้ำทำกาแฟ สบายครับ ป่าหน้าฝนนี่สวยมากครับ ธรรมชาติฟื้นแล้วจากฝนที่ตกลงมา ไม่มีคนมาเที่ยว เป็นป่าเป็นของเราเลย เป็นช่วงเวลาที่ถ้าอยู่ในเมืองก็ฝนตกรถติดไปไหนไม่ได้ครับ มาเที่ยวป่ากันดีกว่า ถ้าอุปกรณ์เราดีพอนะครับ การเที่ยวป่าหน้าฝนไม่ได้ลำบากเลย สนุกด้วยครับ